ษตรอ่ะ สองกิโลกว่าๆ ห่างมาจาก ห่างมาจากบ้าน บ้านแม่ปูดองป่าธรรมชาติมาอยู่เพราะว่าแม่ปูดองไม่ได้ปล่อยป่า ตรงนี้ไม่ได้ปล่อยเพราะว่ามัน มันอยู่ไกลบ้าน เอาความใหญ่มากินน้ำ แก่ไง นี่ก็มี ของงอกวัว แม่ปูดองเที่ยวอยู่นี่ สวนเกษตรมันเป็นบ้านสวน ตรงนี้มันเป็นโคกหนองนาแม่ปูดองครับ จ้าพี่น้อง วันนี้ไม่กินข้าวแม่ปูดอง แม่ปูดองก็มาให้มาหน้าก่อนหลังมันนี่มาโคกหนองนา หอนขาหอนเนี่ยแล้วสิซ้ำยายกินข้าวอยู่ น่าบริเอายังเตียมาก จริงๆแล้วมันก็มีหมดทุกอย่างเลย เราไม่พกไม่ยัง ไม่เบิดละ ไม่ยังเลือดลงไปก็มีแล้ว กลางกันเป็นสา สาน้ำ นี่อ่านเลย โคกน้องหน้าแม่ปูดองนั่นห่างมาจากสวนอยู่ น่าบริเอายังเตียมาก จริงๆแล้วมันก็มีหมดทุกอย่างเลย เราไม่พกไม่ยัง ไม่เบิดละ ถ้าแยกปลูกเรื่อยๆ ถึงที่เจ้าอยู่ป่าธรรมชาติมาอยู่เพราะว่าแม่ปูดองไม่ได้ปล่อยป่า ตรงนี้ไม่ได้ปล่อยเพราะว่ามัน มันอยู่ไกลบ้าน ต้องไปวิทยป่าธรรมชาติเขาก็มาวนอยู่ ซึ่งหาอยู่หากินละจ้า เขาก็มาหาวนมาอยากหากินแล้ว เพราะมันอยู่ไกลบ้านปูดองก็เลยปลูกตั้งแต่อยังน้ำคู่สาไปสักก่อน ทุกมือคือมาตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็ ทยอย ตอนเขามาปล่อยไว้ก็ เจ้าลอยเขามาว่นสาเขา ก็เลยมีแต่ป่าธรรมชาติ ของงอกวัว แม่ปูดองเที่ยวอยู่นี่ สวนเกษตรมันเป็นบ้านสวน ตรงนี้มันเป็นโคกหนองนาแม่ปูดองครับก็ค่อยเฮ็ดขึ้นมา แต่ว่าพี่น้องมากินน้ำกัน ปูดองก็เลยปลูกตั้งแต่อยังน้ำคู่สาไปสักก่อน ทุกมือคือมาตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็ ทยอย ถ้วยเอามาใส่แก้ว จากก็ค่อยเฮ็ดขึ้นมา แต่ว่าพี่น้องมากินน้ำกัน ตอนเขามาปล่อยไว้ก็ เจ้าลอยเขามาว่นสาเฮา ก็เลยมีแต่ป่าธรรมชาติ เกษตรอ่ะ สองกิโลกว่าๆ ห่างมาจาก ห่างมาจากบ้าน บ้านแม่ปูดอง อยู่ น่าบริเวณยังเตียมาก จริงๆแล้วมันก็มีหมดทุกอย่างเลย เราไม่พกไม่ยัง ไม่เบิดละ ปลูก เพราะว่ารถไถยังไม่ได้ให้ได้ได้ ถ้ารถไถได้ก็ ก็จะได้ปลูก ตอนนี้ก็คือนี่ให้หน้า ทางขับ ข้างๆนะที่เป็นป่าอ้อยแม่ปูดองก็สิปลูก ต้องไปมีแต่ป่าธรรมชาติเขาก็มาวนอยู่ ซึ่งหาอยู่หากินละจ้า เขาก็มาหาวนมาอยากหากินแล้ว เพราะมันอยู่ไกลบ้าน เอาจะต่ำมันก็ทั่วก็ได้ แม่ปูดองให้ว่าให้ง่ายๆกินง่ายๆแล้ว แล้วมั่งเลย ถ้ามีสวน เอาจะต่ำมันก็ทั่วก็ได้ แม่ปูดองให้ว่าให้ง่ายๆกินง่ายๆแล้ว แล้วมั่งเลย ถ้ามีสวนป่าธรรมชาติมาอยู่เพราะว่าแม่ปูดองไม่ได้ปล่อยป่า ตรงนี้ไม่ได้ปล่อยเพราะว่ามัน มันอยู่ไกลบ้าน เอาจะต่ำมันก็ทั่วก็ได้ แม่ปูดองให้ว่าให้ง่ายๆกินง่ายๆแล้ว แล้วมั่งเลย ถ้ามีสวนไม่ยังเลือดลงไปก็มีหรอก กลางกันเป็นสา สาน้ำ นี่เช่นมะขามหวาน จะไปขี้โก้เครื่องนึงเศร้ากินบ่เบิด ปรุงเป็นโคกหนองนาเพราะว่า มันมีบทสุยางมันแบบว่ามันมีโคกแล้วก็มีหนองน้ำมีหนองน้ำสองหนองแล้วก็มีคลองใส่ไก่สี่คลอง แล้วก็ออก เอาลำไยมากินน้ำ แก่ไง นี่ก็มี ไม่ยังเลือดลงไปก็มีหรอก กลางกันเป็นสา สาน้ำ จ้าพี่น้อง วันนี้ไม่กินข้าวน้ำแม่ปูดอง แม่ปูดองก็มาให้มาหน้าก่อนหลังมันนี้มาโขกน้องหน้า หอนขาหอนเนี่ยแล้วสิซ้ำยายกินข้าว เอาลำไยมากินน้ำ แก่ไง นี่ก็มี แต่เขามาปล่อยไว้ก็ เจ้าลอยเขามาว่นสาเขา ก็เลยมีแต่ป่าธรรมชาติ ผ่านเด้ โคกน้องหน้าแม่ปูดองนั่นห่างมาจากสวนผ่านเด้ โคกน้องหน้าแม่ปูดองนั่นห่างมาจากสวน ถ้วยเอาไม่ใส่แก้ว จากเส้นมะขามหวาน จะไปขี้โก้เครื่องนึงเศร้ากินบ่เบิด เอาจะตำบักหุ่งก็ทั่วก็ได้ แม่บุดองให้ว่าให้ง่ายๆกินง่ายๆแล้ว ง่ายมากเลย มันมีสวนเส้นมะขามหวาน จะไปขี้โก้เครื่องนึงเศร้ากินบ่เบิด ไม่ยังเลือดลงไปก็มีหรอก กลางกันเป็นสา สาน้ำ เอาความใหญ่มากินน้ำ แก่เมีย นี่ก็มี ปูดองก็เลยปลูกตั้งแต่อยังน้ำคู่สาไปสักก่อน ทุกมือคือมาตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็ ทยอยของงอกวัว แม่ปูดองเที่ยวอยู่นี่ สวนเกษตรมันเป็นบ้านสวน ตรงนี้มันเป็นโคกหนองนาแม่ปูดองครับปูดองก็เลยปลูกตั้งแต่อยังน้ำคู่สาไปสักก่อน ทุกมือคือมาตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็ ทยอยปลาเนี่ย ปลูกไว้เต็มเลยจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ท่านได้ปลูกหลายอยู่เพราะว่า รถไถไถพันได้ฝนตก ปลาเนี่ย ปลูกไว้เต็มเลยจ้ะ แต่ว่าตอนนี้ท่านได้ปลูกหลายอยู่เพราะว่า รถไถไถพันได้ฝนตก แต่เขามาปล่อยไว้เยอะ เจ้าลอยเขามาว่นสาเขา ก็เลยมีแต่ป่าธรรมชาติ แต่เขามาปล่อยไว้เยอะ เจ้าลอยเขามาว่นสาเขา ก็เลยมีแต่ป่าธรรมชาติ เกษตร สองกิโลกว่าๆห่างมาจาก ห่างมาจากบ้าน บ้านแม่ผู้ดอง ค่ะ คิดที่ไรใจน้ำไฟน้ำหน้า สองโลกว่า แม่ผู้ดองเที่ยวอยู่นี่ สวนเกษตรมันเป็นบ้านสวน ตรงนี้มันเป็นโคกหนองนาแม่ผู้ดองครับ จ้าพี่น้อง วันนี้ไม่กินข้าวน้ำแม่ปูดอง แม่ปูดองก็มาให้มาหน้าก่อนหลังมันนี่มาโคกหนองนา หอนค่ะหอนเนี้ยแล้วสิซ้ำยายกินข้าว เพราะว่ารถไถยังไม่ได้ให้ได้ได้ ถ้ารถไถได้ก็ ก็จะได้ปลูก ตอนนี้ก็คือประมาณสี่โลกว่า เพราะว่าโซนเกษตรออกมาจาก โซนเกษตรออกมาจากบ้านสองโลกว่า จากโซนเกษตรมาเดี๋ยวอยู่ น่าบริเอาอย่างเตียมาก จริงๆแล้วมันก็มีหมดทุกอย่างเลย มันไม่ครบไม่ยัง ไม่เบิดละ ปูดองก็เลยปลูกแต่แต่อยังน้ำคู่สาไปสักก่อน ทุกมือคือมาตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็ ทยอยผ่านเลย โคกหนองนาแม่ปูดองนั่นห่างมาจากสวนป่าธรรมชาติมาอยู่เพราะว่าแม่ปูดองไม่ได้ปล่อยป่า ตรงนี้ไม่ได้ปล่อยเพราะว่ามัน มันอยู่ไกลบ้าน แต่เขามาปล่อยไว้ก็ เจ้าลอยเขามาว่นสาเขา ก็เลยมีแต่ป่าธรรมชาติ ทยอยปลูกเรื่อยๆ ถึงเสียใจลูก ถ้วยเอาไม่ใส่แก้ว จากเกษตรอ่ะ สองกิโลกว่าๆ ห่างมาจาก ห่างมาจากบ้าน บ้านแม่ปูดองนี่ไฮหน้า ห่างขับ ข้างๆนะที่เป็นป่าอ้อยแม่ปูดองก็สิปลูกป่าธรรมชาติมาอยู่เพราะว่าแม่ปูดองไม่ได้ปล่อยป่า ตรงนี้ไม่ได้ปล่อยเพราะว่ามัน มันอยู่ไกลบ้าน ตรงเป็นโคกหนองนาเพราะว่า มันมีบทสุยางมันแบบว่ามันมีโคกแล้วก็มีหนองน้ำมีหนองน้ำสองหนองแล้วก็มีคลองใส่ไก่สี่